เพื่อนๆที่ติดตามประวัติศาสตร์ทราบดีครับ อะไรที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยครับ ถูกบังคับให้ทำลายทิ้งหมดครับ เช่นเดียวกับ พระเศียรเหล่านี้ครับ ถูกตัดออกหมดเลยครับ
二三四。
เมือง Anyue ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเที่ยวนะครับ จากโรงแรมครับ นั่งรถมาเพียงแค่ห้านาทีครับ มาที่นี่ครับ ที่นี่เขาบอกว่ามี พระพุทธรูปนะครับ แกะสลักอายุหลายพันปีเลยครับ เราจะมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับ พอเดินเข้ามาทางด้านในนะครับ จะมี เนี่ยครับ บอร์ดที่ให้ข้อมูลครับ ว่าที่เมือง Anyue เนี่ยครับ มีอะไรบ้าง เมืองนี้ไม่ได้ขึ้นชื่อแค่เลมอนอย่างเดียวนะครับ แต่ยังขึ้นชื่อเรื่องการแกะสลักหินบนหน้าผาด้วยครับ เนี่ยครับ ที่เห็นทั้งหมดนี่คือไม่ได้อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ แต่อยู่ในเมือง Anyue เนี่ยครับ ตามสถานที่ต่างๆครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะแกะสลักกันในราชวงศ์ถังครับ ท่านใดนะครับที่ชอบศิลปะประวัติศาสตร์การแกะสลัก ต้องมาค้างที่นี่สักสองคืนครับ ถึงจะหนำใจครับ นี่ครับเนี่ยจะเป็นบริเวณครับ นี่คือตัวเมือง Anyue ครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าตรงไหนมีอะไรที่ไหนครับ อ๋อ อันนี้ดูเหมือนจะเป็น ชั้นแรกนะครับ จุดแรกครับ โอ้ นี่มีพระพุทธเจ้าครับ อ๋อจะเป็นชั้นครับ เป็นชั้นและเป็นทางเดินไปเรื่อยๆครับ พอเดินลงมาครับ ก็จะมีแกะสลักเนี่ยครับ ไล่ตาม ทางเดินไปเรื่อยๆเลยครับ มีทั้งด้านล่างนะครับ ด้านบนก็มีครับ ที่นี่ถือว่าเป็นอุทยานท่องเที่ยวนะครับ ทำทางเดินดีมากครับ มั่นใจมากว่าค่าตั๋วที่เขาเก็บเนี่ยครับ ทุกบาททุกสตางค์นี่ใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ อ๋อนี่ครับ อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ สียังอยู่เลยครับ อันนี้ไม่ได้ทาสีเพิ่มนะครับ เสียนอาจจะหายไปบ้างนะครับ แต่สีครับ สียังสดอยู่เลยครับ อันนี้คือหลายพันปีแล้วนะครับเนี่ย
主动报备登记，不得迟报、漏报、瞒报、谎报。二、主动配合查验。
ตรงนี้จะมี บ่อน้ำนะครับ อายุพันกว่าปีครับ สองบ่อครับ น่าจะ เอาไว้สำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วครับ ต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ขวางทางอยู่ ก็ไม่ตัดทิ้งครับ ที่นี่จะมีทั้งโซนเก่าโซนใหม่นะครับ หมายความว่าจะมีโซนที่การแกะสลัก ไม่นานมานี้ครับ อย่างเช่น ที่นี่ครับ อันนี้ไม่ถึงห้าสิบปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งแน่นอนครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า <laughs> ไม่ใช่ไฟฟ้า มีเครื่องจักรครับที่ช่วยในการแกะเรียบร้อยแล้ว ต่างจากพันกว่าปีที่แล้วที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยครับ โซนใหม่นี้จะมีสองผาครับ ที่เพิ่งแกะขึ้นมา มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง
依法从速运输。六、纪检机关及事业单位、社会团体要带头遵守本公告规定，杜绝燃放烟花爆竹。本月下违反本公告规定的，在依法处理的同时，由县纪委监委依据相关规定严肃处理。七、群众要自觉遵守。
ที่ท่องเที่ยวที่มีแกะสลักหน้าผานะครับ ส่วนใหญ่จะต้องมีบึงแบบนี้ครับ พระใหญ่ที่เลอชานก็มีเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยครับ จะไปดูว่ามีอะไรครับ โอ้แต่ทางขึ้นน่าจะ น่าจะยากอยู่นิดนึงครับโอ้เอ๊ะอ๋อ <laughs> ผมนึกว่าถ้ำนานาคาบ้านเราครับ แต่ไม่ใช่ครับ เป็นเต่าครับ เป็นเต่าที่ยื่นออกมาครับ คนจีนจะมีความเชื่อว่าเต่าเป็นสัตว์ที่แสดงสัญลักษณ์ของอายุยืนครับ เนี่ยครับดูอักษรครับ อักษรยังอยู่นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เป็นคาร์วิ่งอยู่ครับ หมดแล้ว แค่นี้ครับโอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นผลงานชิ้นใหญ่เลยครับตรงนี้ โหดูสีแล้วเพื่อนๆ สียังอยู่เลยครับ เดี๋ยวพยายามซูมให้ดูพักๆนะครับ นี่ครับ ละเอียดมากครับ โอ้ ดูสีนะครับ สีอันนี้ไม่ได้เติมใหม่นะครับ เขาจะไม่เติมสีใหม่ครับ อันนี้สีที่อยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ เมื่อก่อนเครื่องจักรไม่มีนะครับเพื่อนๆ
这一看呢，我们叫它诗画，在我们拈花微笑花，因为它有一个拈花微笑的。那大迦叶领悟了他的意境，那么这其中的意境呢，叫竹理会言禅。然后也是因为迦叶领悟到了。
พระพุทธรูปปางสักยมณีนะครับ องค์นี้นะครับ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเป็นปางที่ไม่ได้ยืนแล้วหันพระพักตร์ออกมาตรงๆครับ แต่เป็นการหันออกทางด้านข้างครับ ตามประวัติที่เมื่อกี้ไกด์เขาบอกนะครับ คนที่แกะสลักเนี่ยครับ เขาต้องการที่จะให้เวลาคนเห็นนะครับ ความรู้สึกสื่อออกมาว่าท่านกำลังประทานพรให้กับคนอยู่ครับ แล้วก็ให้คำสอนกับสาธานุศิษย์ต่างๆครับ ผิดถูกยังไงขอประทานอภัยนะครับ อันนี้คือที่ไกด์เขาบอกมาเมื่อสักครู่นี้ แต่อยากให้ดูพระพักตร์นิดนึงครับ นี่ครับ ละเอียดมากครับ ถัดออกมาด้านนี้นะครับ จะมีเป็นเหมือนกับ โอ้ โอ้ เป็น เนี่ยครับ โอ้ขอโทษทีเพื่อนๆผมเรียกไม่ถูกเลยครับ ดูสีครับ เพื่อนดูใกล้ๆนิดนึงครับ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละองค์นะครับ หน้าจะเหมือนกันไหมครับ คล้ายๆกันครับ แต่ว่าการวางมือต่างกันครับ เนี่ยครับ เศียรที่เห็นทั้งหมดเนี่ยครับ ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตลงนะครับ ช่วง Cultural Revolution เพื่อนๆที่ติดตามประวัติศาสตร์ทราบดีครับ อะไรที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยครับ ถูกบังคับให้ทำลายทิ้งหมดครับ เช่นเดียวกับพระเศียรเหล่านี้ครับ ถูกตัดออกหมดเลยครับด้านข้างมีอะไรครับ โอ้ นี่ครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ไกด์บอกว่า ช่างที่แกะสลักตาเนี่ยครับ แกะไว้ดีมาก ไม่ว่าจะมองจากทางซ้ายนะครับ หรือทางขวาทางไหนก็ตามแต่ครับ จะเห็นว่าท่านนะครับ มองกลับมาที่เราตลอดเวลาครับ
最好看那个你看到没有？全是那一个观音的。
这个这个这个我拍爸爸拍个照好不好？爸爸拍个照，拍个照，拍个照。
เสร็จแล้ว เดินเพลินมากครับ คือข้างในอะครับจะเป็นจะเป็นภูเขาทั้งทั้งลูกเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ลูกใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีจุดที่แกะสลักเนี่ยครับ ตามจุดต่างๆ คอยเดินคอยเดินคอยเดินไป อากาศเย็นแล้วก็แบบโอ้เพลินครับ เดินดีมากๆ ที่ผมไปมาทั้งหมดนะครับที่ผมลงคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ ตามสถานที่แกะสลักทั้งหลายเนี่ยครับห่างจากเฉิงตูประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่ง ซึ่งไม่ได้ไกลมากเลยครับ นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยครับ พุทธศาสนาเนี่ยครับน่าจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลย เพราะที่ที่ผมไปมาเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับถูกสร้างในสมัยราชวงศ์ถังทั้งหมดเลย เพื่อนๆที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับ จีนเปิดประเทศเมื่อไหร่นะ บินมาลงเฉิงตูครับ แล้วมาเที่ยวครับ ในเสฉวนเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องไปไหนไกลครับ มั่นใจมากว่าประทับใจแน่นอน ใช่ไหมจู
ใช่ค่ะ
เออ